มีสติกำหนดรู้ปัจจุบันรู้ไปเรื่อยๆ ในส่วนไหนที่เราตอบสนองไวเกินไปให้รู้ว่าเวทนามันหยาบแล้วนะก็กลับมาดูให้ละเอียดขึ้นส่วนไหนที่เวทนามันละเอียดแล้วการตอบสนองก็จะไม่ใช่ช้านะการตอบสนองคือการรับรู้อ่ะ ไม่ ไปยึดในส่วนที่ไม่จำเป็นปล่อยวางไปในส่วนไหนที่จำเป็น ก็กำหนดสติสัมยาธรรมไป นี่คำว่าจำเป็นไม่จำเป็นนี่แค่ไหนเช่นเราปวดหนักปวดเบา ต้องไปตอบสนองมันนะทีนี้ไอ้ปวดหนักปวดเบาไม่ใช่จู่ๆมันปุ๊บปั๊บมันเกิดนะมันก็มีสัญญาณมาก่อนใช่ไหมสัญญาณเบาๆมาก่อนตัวนี้อาการปวดหนักเป็นแบบนี้นะ อาการปวดเบาเป็นอย่างนี้นะมันก็จะบอกสัญญาณเบาๆมาก่อนนะทีนี้เราก็ดูมันไปเรื่อยๆว่ามันหนักขึ้นแค่ไหนแล้วการตอบสนองเนี่ยจะทำอย่างไรถึงจะเต็มไปด้วยสติสัมยา นี่เขาเรียกเห็นเวทนาตามลำดับเห็นเวทนาละเอียดเวทนาหยาบแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้กำหนดเวทนาละเอียดตั้งแต่แรก เราไม่ได้กำหนดเป็นไงพอหนักมารู้สึกตึงเลยนะทันทีแต่ความจริงมันหนักมาตั้งนานแต่เราไม่ได้ดูมันเราไม่ทันเวทนาไงพอจะเบามันก็รีบไปเลยทีเนี้ย ลนลานเลยปวดหนักปวดเบารีบไปเลยนี่เขาเรียกไม่ได้ดูเวทนาละเอียดแต่ถ้าหากว่าเราดูเวทนาละเอียดเนี่ยมันจะหนักมันจะเบาขึ้นมาก็เริ่มเจ็บนิดๆเริ่มปวดหน่อยๆแล้วก็เริ่ม กำหนดรู้ แล้วก็ทำตาม ทันเหตุทันการ ก็ไม่เสียกิริยาไม่อยาก นี่เห็นไหมมันสัมพันธ์กันนะ หรือบางทีไม่ใช่เวทนาหนักเบาเวทนาตรงที่แขนขานั่งนานๆเนี่ยมันหนัก ในการที่เราเห็นเวทนาตรงนี้หยาบการตอบสนอง จงปล่อยให้มันหนักมากๆโอ้โหพี่ก็ยากแล้วพี่ก็ยังดิ้นไม่ค่อยได้เลยมันเหน็บชากินแขนกินขาลูกก็ยังคงเข่งโยไปเยมาเลยไม่คล่องตัวแล้วทีนี้เพราะเวทนาบังคับเพราะเวทนาหยาบเราไม่รู้เท่าทันเราไม่แก้ไขแต่ถ้าเวทนามัน ละเอียดเป็นไงค่อยๆปรับมันสบาย พอเกิด ตัวรู้สึกสึกตัวเพราะฉะนั้น การปฏิบัติโดยวิธีเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นทำเวทนาให้มันหยาบหมายความว่าไม่บังคับตัวเองให้มันเจ็บมันปวดบังคับตัวเองให้มันเป็นอย่างนั้นให้รู้สึกมากๆอะไรพวกนี้บางทีไม่จำเป็นถ้าจิตมันสงบแล้วเนี่ยก็ทำดูความสงบดูความรู้สึกตัวซื่อๆชัดๆไปเรื่อยๆเท่านั้นเองมันก็จะละเอียดประณีตกว่ากันให้เอาตรงนี้ไปทบทวนตรวจสอบกำหนดรู้ในตัวปัจจุบันปัจจุบันอะไรปรากฏเวทนาปรากฏตั้งสติให้ดีปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวคนไหนที่เริ่มดูเวทนาเป็นก็จะละเอียดขึ้นนุ่มนวลขึ้น เบาขึ้นไม่กระดกกระเดกเหมือนวันก่อนๆนะใช่ไหม จะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินจะ เหินจะเหาะอะไรก็แล้วแต่ก็จะนุ่มนวลขึ้นละเอียดขึ้นเบาขึ้นแต่ถ้ายังไวยังแรงยังนี้อยู่ก็แสดงเวทนายังหยาบอยู่แสดงว่ากำหนดรู้ตรงนั้นไม่ชัด ก็ต้องลงไปให้ชัดเจนขึ้นนะ